สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆเดินตลาดกันอีกแล้วนะคะ เป็นตลาดเหมือนวิถีชาวบ้านนะคะ ก็ชุมชนนะคะจัดเองนะคะ ก็มาดูว่าเด็กๆนี่เลยค่ะ ได้ นี่แหละค่ะซาเปาค่ะ กับ สังขยานะคะ กินแค่นี้มาถึงก็ขอขนมหวานก่อนเลยค่ะ พอได้เสร็จแล้วก็หาที่นั่งกินกันนะคะ เด็กๆสองคนค่ะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ นั่งกินตอนที่แดดร้อนๆนี่เลยค่ะ อร่อยไหม ดูนะคะ ความอร่อยหรือไม่อร่อยน้องจิ้มค่ะนี่ ของพี่เป็นไส้นมนะคะ ของน้องเป็นธรรมดาแล้วก็เอามาจิ้มกับสังขยานะคะ พอหลังจากนั้นกินเสร็จแล้วก็ไปดูการรำนะคะ มีการแสดงของชาวบ้านฟ้อนรำพื้นเมืองของบ้านเราค่ะ ใส่เสื้อสีเหลืองรำอย่างสวยงามค่ะ หลังจากนั้นก็เดินเดินหาของกินกันอีกค่ะ ดูซิว่าจะได้อะไรกันอีกค่ะ ก็ไม่พ้นตรงนี้ค่ะ ก็จะมาเจอนางรำอีก ซึ่งนางรำก็จะเดินไปแล้วก็รำไปนะคะ ตลอดเส้นทางของถนนซึ่งไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็จะมี นี่เลยค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ชาวบ้านพร้อมเพรียงพร้อมใจกันมากค่ะ สุดท้ายก็มาเจอนี่เลยค่ะ ของปิ้งย่างค่ะ หมูปิ้งค่ะ